สวัสดีครับคุณจ๊อบครับ สำหรับคำถามที่คุณจ๊อบถามมาเนี่ยเป็นคำถามที่น่าเป็นห่วงนะครับ อาการดังกล่าวเนี่ยเป็นอาการของจุดศูนย์กลางของจอประสาทตามีความบกพร่อง อาการนี้ไม่เกี่ยวกับการใช้สายตามากเกินไป เป็นอาการที่เกิดการติดเชื้อ หรือว่ามีจอประสาทตาเสื่อม เพราะฉะนั้นควรจะรีบมาพบจักษุแพทย์โดยด่วน เพราะว่าสายตาของท่านอาจจะบอดลงได้ภายในระยะเวลาสั้นๆนะครับ เช่นสามวันเจ็ดวัน ก็ขอฝากไว้นิดนึงนะครับ ท่านที่สูบบุหรี่จัดสิ่งนี้เนี่ยเป็นข้อเสี่ยงสำหรับจอประสาทตาเสื่อมและอักเสบนะครับก็ควรแนะนำให้เลิกสูบบุหรี่ การตรวจรักษาเราต้องใช้เครื่องมือตรวจพิเศษ เรียกว่าการฉีดสีฟลูออเรสซีนและก็ indocyanine green angiography คือเราสามารถจะฉีดสีเข้าไปในเส้นเลือดของท่าน แล้วก็ถ่ายภาพเพื่อดูว่ามีการผิดปกติตรงไหน สมัยก่อนเนี่ยไม่มีการรักษาแบบนี้คนไข้ก็จะบอดทุกรายนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าเกิดมาเร็วก็ไม่มีการบอดนะครับ
ขอบคุณที่ปรึกษาด้านการโคจรมากครับสำหรับคำแนะนำดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ และถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีปัญหาอยากสอบถามที่ปรึกษาด้านการโคจรของเราแล้วล่ะก็ สามารถติดต่อผ่านทาง call center หรือทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ